ตำหมูยอกุ้งสุกครับ น้ำปูร้าน้องหมวยครับทุกคนนัวๆเลยอื้อหือน่ากินมาก อุ้ยน่ากินจริง <laughs> ทำไมพี่บ่าวแดงตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นมากพี่ จริง
<laughs> สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้นะครับผมวันนี้กินกับพี่บ่าวแดงด้วยนะครับพี่บ่าวแดงเถิบมาอีกนิดนึงพี่บ่าวแดงดูตัวเล็กมากเลยกี้ดูตัวใหญ่มากเลยมามากินด้วยกันนะครับวันนี้
สวัสดีครับ โอ้ขอบคุณครับ วันนี้ ขออนุญาต เอฟ ซี พิกกี้นะครับผมวันนี้
<laughs> เพิ่งเคยกินกับข้าวกับบ่าวแดงนะวันเนี้ย อืม อร่อยมาก ตำหมูยอกุ้งสุกครับ ใส่น้ำปูร้าของน้องหมวย อืมนะครับทุกคนอันเนี้ยขวดละหกสิบห้าบาทน้องหมวยก็มา น้องหมวยบ่าวแดง
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอโชว์ตัวนิดนึง
มามา มาโชว์หน่อย
สวัสดีค่ะพี่น้อง ขออนุญาต เอฟ ซี พี่กี้เด้อค่ะมื้อนี้มาเล่นน้ำพี่กี้เนาะค่ะ เดี๋ยวให้พี่กี้กินกับพี่บ่าวแดง
แมน
โอเคให้พี่กี้กินแบบว่าแซ่บๆเลยวันนี้
อืม
อืมทุกคนน้ำปูร้าน่ะอร่อยมาก มันเป็นน้ำปูผสมน้ำปลาร้าใช่ไหมน้องหมวย
อ่า มีส่วนผสมของปลา ห้าเปอร์เซ็นต์น้อยมาก
แซ่บแห้ง อร่อยไหมพี่พี่แดง
อร่อยมาก อร่อยจริงพี่กี้
อันนี้แบบฝีมือกี้ตำ
ใช่ครับ
เค็มหวานอร่อยอืมนัวอร่อย
อร่อยจริงมันนัว
มันไม่เค็มมะ จริงๆน้ำมันเยอะมากแต่ว่าเราอ่ะใส่ขนมจีนลงไปด้านล่างทุกคน มันก็เลยแบบลงไปแบบอยู่ด้านล่างซะเยอะซะเยอะ อืม โชว์แดงโชว์หน่อยโชว์เส้นขนมจีนที่มันโดนกับน้ำปูร้าดูดิ
สีครับ
อืม
โอ้โห
อร่อยเนาะ คือใส่เส้นขนมจีนเยอะไงเดี๋ยวต้องเอาออกนิดนึงเพราะว่านางดูดน้ำปลาร้าไปเยอะเลยอะ
ใช่ครับ
น้ำน้ำปูร้า ใครอยากได้น้ำปูร้าก็ไปที่เพจน้องหมวยนะครับพากินพาแซบ เอ็ม ที Channel ปิ้งปิ้ง <laughs> เวลาฉันแบบว่าเอาของมาจากน้องหมวยต้องบอกอย่างนี้ตลอด ลืมอะไรรู้ไหม แคบหมูไม่เป็นไรกินกุ้งไปก่อนกินหัวกุ้งไปก่อน อืม
เผ็ดพอดีนะผมมาพี่กี้
กำลังดี
ครับเผ็ดพอดีเลย
ไม่เค็มเลย จุดเด่นของน้ำปูร้าคือ ไม่เค็ม แต่จะได้สีสันที่น่ากินมาก พี่บ่าวแดงครับ ทำไมดูตัวเล็กจังเลยครับ
จริงไหมครับพี่
อืม
ผมเก่งพี่ผมผมโหดไว้อย่างเงี้ย
กินกุ้งหัวกุ้ง
ตื่นเต้นอันนี้พี่กี้ทำเองครับ
น้ำเอล
อืม
อืมแต่บอ มักแบบแซ่บ
หอม หอมกรอบ
อืมอืม นัวอร่อยมาก
น้องมวยหิวไหม นิดนึง
เดี๋ยววันหลังพี่จะแบบมีวิธีทำให้แต่ว่าวันนี้แบบ เปล่าครับหิว จริงๆทำแหละแล้วก็ ให้ทุกคนดูทางไลฟ์ก็เลยไม่ได้แบบอัดวิดีโอนะครับ
อร่อย
เปิดร้านได้ไหม
เปิดได้พี่กี้อันนี้พูดจริงครับ
<laughs> ใช่ไหมรสชาติการตำ ปกติพี่บ่าวแดงกินรสชาติไหน
กลางๆพี่กี้ กลางๆครับหมายถึงว่าไม่หวานมากไม่เผ็ดมาก
อืม
ครับ
อันนี้เป็นไงหวาน
พอดี
พอดีเลยใช่ไหม
แล้วก็ไม่เปรี้ยวมากคือทุกอย่างต้องกลางๆผมจะกินประมาณนี้
อืม
อันนี้พอดี
ถ้าตำพวกหมูยอนะทุกคน
เผ็ดกำลังดีครับ
ให้ทุกคนใส่ ผักชีใบเลื่อย มันจะแบบอร่อยมากมันจะหอม
ทำไมมันเข้ากันจังเลยพี่กิ๊บ
เนาะมันจะหอมมันจะชูรสขึ้นมาเนาะ
ใช่ครับ
นี่ทุกคนดูสิ เส้นมะระเส้นเส้นขนมจีนที่มันโดนกับน้ำปลาร้าน้ำปูร้าเนี่ย อืม อร่อย ลืมผักไปเลยวันนี้มีเบบี้แครอทนะฮะ ลืมบอกพี่ๆในคลิปเลยว่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ไม่แตก
อืมอืมเบบี้แครอทอร่อยหวานจัง ตั้งแต่รู้จักพี่บ่าวแดงมายังไม่เคยเข้าคลิปด้วยกันเลยนะใช่ไหม
ได้ครับพี่
แต่เจอกันบ่อยนะ
เจอกันบ่อย ผมยังตื่นเต้นอยู่ครับ
เจอกันบ่อยแต่ว่า ไม่ค่อยเข้าในโอ้กุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งก็
น้องหมวย
น้องหมวยชิมไหม
น้องหมวย น้องหมวยส่งต่อความแซ่บเร็ว
ชิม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 
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องหมวยมาส่งต่อความแซ่บ
น้ำลังนั่งน้ำลายแตกอยู่พี่น้องนี่เพราะว่ากินเป็นตะแสบทั้งคู่
อืมให้น้องหมวยลองมาชิม
ได้ครับ
อืม
ขออนุญาตเด้อขออนุญาต
เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องหมวยมาส่งต่อความแซ่บนะครับพี่น้อง
บอกมาละค่ะพี่น้องนั่งคือน้ำลายอยู่ข้างๆว่าค่ะนี่
อืม ใช่น้องหมวยมากินแล้วอ่ะอ่ะตักให้น้องหมวยก่อน
เอา โอ้ขอบคุณค่ะพี่กี้พี่บ่าวแดงเพิ่นส่งต่อความแซ่บให้
ใช่อ่ะอ่ะกินเลยอู้เส้นมันมันนัวมากเลย
โอ้ ปาดได้มากิน ได้มากินส้มตำฝีมือพี่กี้
นี่ขนาดตัว ตัวนี้มันไม่ได้โดนน้ำนะมันแค่เราเทลงไปราดเฉยๆนะ
อือหือ อืม
เนาะพี่บ่าวแดงเนาะ อืม อร่อยไหม
อืมอร่อยมากอืม
นี่ชอบกินกับหมูยอมาก
อืมแบบนัว บ่เค็มเลยเด้อค่ะพี่น้องอร่อยมาก เปิดร้านได้เลย
ถ้าใครอยากเค็มอ่ะ กี้จะต้องเติมน้ำปลา กับปลาร้ากับของทั่วไปอ่ะลงไปประมาณอีกครึ่งช้อนครับ เราจะได้ความเค็มขึ้นมา
อืม อร่อยมาก
อืม
ขออนุญาต
อืมอร่อยหมด
ทำฝั่งพี่กี้
เนี่ย
อืม
เบบี้แครอท อร่อย
อืมแบบ หืม
อร่อยจริง
ตำหมูยอย่านได้เมื่อตำกินอยู่แบบนี้แซ่บใส่อันนั้นนำเคล็ดลับพี่กี้ก็คือใส่ใส่อันข้าวหอมเปรย์ค่ะพี่น้อง
แมน ใบ
ไปผักชีไปเรื่อยไหม
ผักชีไปเรื่อยเออ ผักชีไปเรื่อย อืม หมดกินยัง
อื้อหือยัง
ไอเนี้ย หัวกุ้ง
เดี๋ยว
หัวกุ้งอ่ะใช้แป้งหมักไก่ของบางรัน
อืมอ๋อที่แบบเหมือนเคยเห็นมันผ่านอยู่ในตอตอไหมพี่
ใช่นะตอตอ อร่อย คือไม่ต้องปรุงไม่ต้องไม่ต้องปรุงอะไรเลยแป้งหมักไก่ของบางรัน
อืมกรอบ
แล้วก็
กรอบมาก
แล้วก็ เค็มนัวกำลังดี
ก็ดีรสชาติกลมกล่อม
อืมเนาะ เวลาเราทำกุ้งอ่ะเราจะไม่ต้องทิ้งหัว
อร่อยมาก
อืมกินคู่กันทุกคน
ถ้ารสชาติแบบนี้ถาดใหญ่หนูก็กินหมดเมื่อกี้ แซ่บ
อร่อยไหมเอาจริงๆไม่อวย
ไม่อวย
เพราะว่า
ไม่ไม่ได้นั่งฝืนกินนะถ้าไม่อร่อย
เพราะว่า
แซ่บ
นี่ปกติทำกินเองไงครับทุกคนก็คือจะไม่ได้แบบว่า มีคนอื่นมาชิมเท่าไหร่ ก็จะเกรงๆหน่อย
แซ่บเลยแหละ
อันนี้มันเปรี้ยวหวานกำลังดีนะ
แม่ชอบความเปรี้ยวเท่านี้ไม่เปรี้ยวมาก บ่มักสมแห้งนะ
อืม
อืมอร่อยมาก
คนอุบลบ้านเราอ่ะ ทำส้มตำไม่ค่อยบีบมะนาวแต่จะมาบีบสดๆแบบเนี้ย เอามาโดนน้ำอย่างเงี้ย
ดีใจ
อืม แซ่บหมวย
ตื่นเลยใช่ไหม
อืมเอามะนาว
เดี๋ยวต้องกัด
เจอกับ พวกน้ำน้ำน้ำปูร้านอ่ะ
นี่เอานี่แล้วก็ถดเด้อขออนุญาตพี่กี้ปึ๊บราดแบบนี้
อืม พี่แบบแดงวางตามพี่แบบแดงจะเอาอะไร
จะเอาหัวกุ้ง
หัวกุ้ง
<laughs> มันอร่อย
เออ
คือกินกับน้ำปูร้าครับขออนุญาตครับ
แซ่บ
อืม อร่อยมากครับทุกคน
อื้อหือ
อืม เนื้อเรื่อง อ่าฝากนะครับทุกคนใครอยากทานน้ำปูร้าน้องหมวยมากินฟ้าแซ่บ เอ็ม ที Channel ปิ้งปิ้ง
ต้องมีปิ๊งปิ๊งเคยไม่ใส่พี่กี้แล้วมีคนทักว่า ชอบที่แบบว่าให้มีเสียงปิ๊งปิ๊งก็เลยต้องใส่มาตลอด
ปิ้งปิ้ง
สิเป่าอันนี้ลืม
มันก็เป็นเอกลักษณ์เลยล่ะ ต้องหาต้องพากันเข้ามากินด้านในทุกคนห้องแอร์ร้อนๆข้างนอกร้อนมาก อืม
มา
อร่อย
ขออนุญาต เอฟ ซี พี่กี้เด้อมื้อนี้ได้มากินส้มตำฝีมือพี่กี้เหรอพี่น้อง
<laughs> มีแต่คนแบบว่า พี่กี้ใช้น้ำปูน้ำปลาน้ำปลาร้าอะไรเอาตรงๆกี้ใช้น้ำปูร้าเป็นหลักแล้วก็เสริมปลาร้านิดหน่อยนิดเดียวจริงๆทุกคนแล้วมันจะไม่เค็มมันจะได้สีแบบสวยๆแล้วตอนที่ตำอ่ะ ใส่น้ำไปเลยครับ
ใส่น้ำก็ดีได้พี่น้องเฮ็ดให้น้ำไหล
ไม่เค็มแล้วมันไม่ได้ดูแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
รสชาติไม่ drop ลงด้วยนะ
ไม่ drop เลย คือมันจะเพิ่ม
ยังเข้มข้นเหมือนเดิมเนาะ
อืม
ซีเพิ่มแบบว่าขั้นไพเออเคยมีคนเม้นเม้นในคลิปหมวยนะว่าแบบตำซั่วยังไงให้น้ำเยอะ ส่วนตัวหมวยไม่ใส่น้ำนะพี่กี้ก็จะเพิ่มน้ำปูร้าเข้าไปเอา
อืม อ๋อ ถึงแม้ใส่น้ำปูร้าน่ะ ก็ใส่น้ำเข้าไปได้เลย
อือฮึ
อุ้ยดูกุ้ง กุ้งม้วนสวยมาก
อืม กุ้งเด้งมาก
อืม
อร่อย
ลวกเสร็จปุ๊บ เรามาน็อกน้ำเย็น อืม ทุกอย่างนะ แมงกะพรุนเหมือนกัน ทุกคนครับ ทำแมงกะพรุนอ่ะ เอา
แมงกะพรุนกรึบๆเลยเนาะ
ต้องเอามาน็อกน้ำเย็น
อืมเห็นพี่กี้กินไอ้แมงกะพรุนน้ำมันงาอยู่หนูก็อยากกินทีนี้
แล้วมันจะแบบเขาเรียกว่า มันจะไม่ไม่สุกต่อ มันจะแบบ
ล็อก
ล็อกล็อกความสุกไว้แค่ตรงนั้นอย่างเงี้ย อืม
อืม
เออแต่วันนี้ตำอร่อยจริง แบบ น้ำปูร้าอะไรอย่างเงี้ยด้วยแหละงุ้ยขายของไหม <laughs> แต่วันนี้มัน
ขอสด
เดี๋ยววันหลังกี้ตำให้ดูแบบน้ำไม่เยอะมากกว่านี้อีก
เป็นอย่างน้ำคือบัวลายคลิปนี้เพราะว่า เหมือนพี่กี้เอาขนมจีนรองข้างล่างไหม
เรา ขนมจีนรองข้างล่าง แล้วมันขนมจีนมันซึม เนี่ยเห็นไหมทุกคนว่าขนมจีนมันซึมน้ำปลาร้าหมดเลย อยู่ตรงนี้หมดเลย พริกห้าสิบเม็ด อ่ะประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปกินไลฟ์กันต่อนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กี้น้องหมวยแล้วก็พี่บ่าวแดงด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็ไปตามที่เพจสอง
ขอบคุณค่ะ
คู่นี้ <laughs> สองสอง
สองเพจเลย
สองเพจได้เลยนะครับเออแต่อย่าทักเพจกี้นะ
เพจไหนก็ได้พี่น้อง
ไม่ได้กินนะ
อือหือ แม่นถ้าเพจพี่กี้บ่ได้กินได้พี่น้องอีหลี
<laughs> เพราะว่าพี่กี้ไม่ตอบเพจเลย
แม่น
<laughs> ถ้าตอบก็จะส่งต่อให้แต่ส่วนใหญ่ไม่ตอบครับ
แม่น
นะครับ อันนี้ลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ